สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะอยู่กับการรีวิวโค้ชอีกแล้วนะฮะแผนวันนี้นะครับก็เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมเป็นแผนของ P.BOSZ นะครับผมเป็นของโค้ชทีมเลเวอร์คูเซ่นนะฮะก็ปัจจุบันไม่รู้ว่าโดนปลดไปแล้วหรือยังนะครับผม ก็มาดูข้างในกันก่อนเลยนะฮะแผนนี้นะครับเป็นสไตล์ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับเป็นสไตล์ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีหน้า สาม ตัวนะฮะ ก็เป็นสไตล์แผนที่เล่นค่อนข้างง่ายค่อนข้างหลากหลายครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยเกมรับที่ค่อนข้างหลวมนะฮะ ต้องบังคับกองหลังให้เก่งหน่อยนะครับผม แผนนี้นะครับก็มีค่า Management Skill นะครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบ หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนซื้อมาตอนนั้นมันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ซื้อมาสักพักแล้วนะครับ เล่นจนค่า Familiarity เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าเล่นได้ดีนะครับ เกมรับก็ถ้าเกิดเราเน้นรับแบบ ไม่บีบพวดไม่เข้ามั่วนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ก็โอเคนะครับ ไม่แย่มากนะครับ ก็มาดูสไตล์แผนนี้นะครับ เป็นสไตล์ possession game นะครับ short pass นะฮะ เล่นบอลสั้นนะครับ แล้วก็เป็นการบุกจากตรงกลางนะครับ ส่วนการยืนตำแหน่งนะครับ เป็นการยืนตำแหน่งแบบอิสระนะครับผม เกมรับก็เป็น all defense นะยืนโซนนะครับ ค่อนข้างยืนต่ำเลยนะครับผม ก็ทั้ง defensive และ offensive นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นเล่นบอลสั้นบุกตรงกลางนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งแบบอิสระ เกมรับก็เป็นเกมยืนโซนนะครับผม นี่ครับผมรูปแผนก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับใครที่ชอบนักเตะที่ มี เอ เอ็ม เอฟ คอยช่วยเกมรุกนะครับ อย่างผมนี่โหใส่มาแบบจัดเต็มมากนะครับลูมินิเก้หน้าเป้าครับ โดปีกซ้าย คุโบะปีกขวาเลยครับ ส่วน กลางลูกสองตัวนะครับ เป็นกาก้านะฮะ แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับร้อยหนึ่งทั้งคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะสุดนะครับ ส่วนเรื่องกลางรับนี่ให้เป็นวิเอล่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าวิเอล่าตัวนี้เล่นกลางรับกับแผนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้ กดให้เขาวิ่งขึ้นไปเติมนะครับ มันก็ไม่ไม่หลุดตำแหน่งนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เวลาวิเอล่าได้บอลเราจ่ายเฉยๆแบบไม่ต้องทำช่องนะครับ เขาก็จะวิ่งกลับลงไปช่วยเกมรับนะ ด้วย เทคนิคของแผนด้วยนะครับทำให้วิเอล่าต้องลงมาเล่นเกมรับมากกว่านะครับผมจะไม่ค่อยเติมเพราะว่าเกมรุกมีถึงห้าตัวแล้วนะครับ ก็ทำให้มันค่อนข้างตันแล้วนะฮะก็เลยลงมาช่วยเกมรับเป็นเกมรับห้าคนนะครับผม ส่วนวันนี้นะผมจะใช้เป็นมาดินี่นะครับผมบอกเลยมาดินี่ตัวนี้ของดีมากๆนะครับใครที่เปิดกาก้าแล้วได้มาดินี่มานะครับหรือว่าไม่ได้กาก้าได้แต่มาดินี่ลองใช้ดูนะครับบอกเลยว่า โหดเอาเรื่องนะครับดักบอลแบบดีมากความเร็วพอมีชนแข็งแกร่งได้หมดนะครับมาดินี่ตัวนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งตัวเลยนะครับว่าเป็นกองหลังที่สไตล์บิวอัพที่โหดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับมาดินี่เทียบกับเบคเคนบาวเออร์ใช่ไหมครับผมสำหรับผมนะมาดินี่จะจะหนักไปทางเกมรับมากกว่าส่วนเบคเคนบาวเออร์เล่นได้หลากหลายนะครับสามารถเปิดได้โยนบอลยาวได้นะครับมี skill เยอะนะครับสำหรับเบคเคนบาวเออร์นะฮะก็ถ้าใครชอบแบบ ตัวที่จ่ายบอลแม่นโยนบอลยาวก็เล่นเบคเคนบาวเออร์นะถ้าใครชอบตัดบอลโหดๆเลยนะครับแข็งๆชนกระเด็นแบบตัดบอลเด็ดขาดอะไรนี้ก็แนะนำเป็นมาดินี่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำแผนนะอ๋อผมลืมบอกนะครับส่วน switch tactic นะครับผมใช้เป็น defensive นะเพื่อความอุ่นใจนะครับยังไงแผนมันก็ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะบุกเยอะไปหน่อยนะครับกลัวว่าเกมรับมันจะหลวมนะครับก็เลย ปรับเป็น defensive นะครับเพื่อช่วยเกมรับนิดนึงฮะโอเคผมถ้า ฟังแล้ว <laughs> รู้สึกมึนหรืออะไรเดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับผมไปฮะ let's go จับคู่กัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแผนนี้เล่นไม่ยากนะครับก็แค่เราเข้าใจว่าแผนนี้มี เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับบอลก็สามารถขึ้นจากตรงกลางได้ทั้งสองฝั่งนะครับเราก็จะฝากปีกซ้ายปีกขวาหรือจ่ายเข้ากลางก็ได้นะครับซึ่งมันกลายเป็นแผนที่หลากหลายมากๆนะครับเจอกับ ranking หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโอ้โห ranking ค่อนข้างเยอะเลยใกล้เคียงกันนะครับก็น่าจะมันน่าดูนะครับ โอ้โหฝั่งเขาก็เป็น full icon นะครับ ก็คงเดือดน่าดูนะครับเขามาในแผนเดชองนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับสำหรับผมก็เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับเป็นหน้าสามนะครับส่วนกลางรุกมี เอ เอ็ม เอฟ สองตัวและกลางรับตัวเดียวนะครับก็ต้องบอกนะครับแผนนี้ถ้าเราเล่นเกมรับแบบ ใจร้อนนะแบบบ้าบีบหรือว่า pressing เข้าไปอย่างเดียวนี่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันหลวมมันเละนะมากๆนะครับสำหรับเกมรับคือแย่มากนะช้าอะไรก็ช้าไปหมดลงมาโดนสวนกลับหายอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดเรา เป็นคนที่ชอบ pressing ใจร้อนนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับบางทีบอลโดนนำก็จะรู้สึกแบบ หัวร้อนนะต้องรีบเอาบอลคืนให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับกลับมาครับผมเริ่มเกมฮะเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเล่นนะครับ พยายามครับจ่ายถ้าไปไม่ได้จ่ายเข้ากลางหรือคืนหลังไปก่อนนะครับ โอ้โห ช่วงนี้แบบจ่ายแบบนี้บ่อยมากนะผมคือแบบไม่คิดว่ามันจะจ่ายแล้วมันจะติดแบบนี้นะ ก็อย่าแนะนำว่าอย่าไปแทงทะลุช่องมากนะครับแล้วจังหวะนี้หลุดไปครับโดนจ่ายมาตอเลสเรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ โอ้อันนี้อันนี้คืออ่ะอันนี้อันนี้บอกข้อเสียเลยนะว่าแผนนี้ถ้าโดนสวนกลับไวนะครับลงไม่ทันจริงๆนะก็ตามภาพเลยนะครับอันนี้คือผมพลาดเอง ก็พลาดที่โดนแย่งไปจากเท้านะครับจ่ายบอลพลาดแล้วก็โดนสวนกลับนะ จ่ายบอลพลาดนะเมื่อกี้น่าจะจ่ายบอลพลาดนะน่าจะไม่ได้โดนแย่งจากเท้านะครับผมถ้าจำไม่ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผิดแล้วจังหวะนี้ตอเลสหลุดมาครับลูกที่สองเรียบร้อยครับโอ้โห เฮ้ย มารีวิวอะไรวะเนี่ย โดนยิงอีกแล้วครับ สองศูนย์ไปแล้วครับโอ้โหคือแบบ แปดนาทีสองลูกโอ้โห เกือบเก้านาทีครับโดนไปสองลูกฮะ อันนี้คือจุดอ่อนนะครับสำหรับแผนนี้คือถ้าโดนสวนกลับแบบนี้คือหายนะครับก็เอาใหม่ ตั้งใจเล่นก่อนนะครับเซตเซตเกมใหม่ครับเวลาครับกินแดงขึ้นไปฝั่งเขาไม่ค่อยบีบนะโอ้โห ตอเลสครับ เออร์วินโยนยาวมาครับ มาดินี่ฮะโอ้โหมาดินี่ค่อนข้างยืนตำแหน่งดีนะครับ แผนนี้จะไม่ใช่สไตล์ pressing นะครับนักเตะก็เลยอาจจะกันบอลโยนได้ดีกว่าเก่านะครับ ก็มีแบบอาจจะมีจังหวะหลุดบ้างนะครับแต่ก็คงไม่บ่อยเหมือนสไตล์ pressing นะครับเพราะ pressing นี่มันขึ้นดันสูงนะครับมันก็เลยทำให้หลุดบ่อยนี่นะครับการบีบหลังผม ไล่นิดเดียวครับไล่นิดเดียวแล้วก็คืนกลับมานะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับแคมเบลชนตอเลสกระเด็นเลยฮะ คือบีบเข้าไปนิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับเพื่อกัน one two นะฮะถ้าเกิดว่าเราบีบสุดแล้วเขา one two เรียบร้อยเลยครับไอตัวนั้นหลุดตำแหน่งแน่นอนครับตัวที่บีบไป คาฟูครับจังหวะนี้ cross เข้ามาด้วยเท้าซ้ายครับแต่ว่าติดที่เลโอเนลเมสซี่ เป็นเกมสวนกลับของเราบ้างครับแล้วเหมือนเฟอร์นันโดตอเรสจะหลุดครับแต่ว่าเลี้ยงกินแดงขึ้นไปก่อนครับโรนโด โรนโดจ่ายทะลุช่องมาตอเรสสวยครับแล้วเข้าซ้ายโอ้โหติดเซฟครับ เกมบุกนะครับค่อนข้างหลากหลายนะเราเล่นต้องใจเย็นนะครับแต่แล้วเราเจอกับคนแรงเยอะเมื่อกี้นี้เขาจะเล่นกองรับเออเกมรับนะครับแบบว่า ไม่ค่อยบีบนะจะแบบรอดักซะมากกว่านะครับถ้าเราใจร้อนนี่คือเรียบร้อยนะครับเป็นไปตามเกมของเขาเราต้องเล่นใจเย็นนะฮะ เมสซี่ครับเออร์วิน ยกมาครับโอ้โหติดที่มาดินี่เหมือนเดิมครับ ตอเลสจ่ายขึ้นมาไม่น่าจะมีใครเล่นทันครับ เบคเคนบอเออร์ครับคืนหลังมาโอลิเวอร์คันอ้าวแล้วจังหวะนี้จ่ายบอลพลาดเรียบร้อยครับโดนสังหารไปครับโดนลงโทษเลยฮะ จ่ายบอลติดโรโดครับแล้วโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรสอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับถ้าไม่อยู่ยังไงโรนโดก็ตามไปเก็บอยู่แล้วนะครับ เป็นประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โหเป็นความผิดพลาดของเขาเองฮะ ต้องดึงออกมานะต้องดึงมาช่วยแล้วครับปีเตอร์เช็คครับ เพราะว่าหลังนี่โดนจ่ายทะลุช่องบ่อยมากนะครับ เวล่าครับกาก้า คาร์ลอส ไปครับใจเย็นค่อยๆขึ้นเกมครับโอ้โหโดนกระแทกครับโรนโดยังได้อยู่ครับ ไปไม่ได้ก็คือหลังครับไม่ฝืนแล้วถ้าฝืนแล้วมันจะเสียบอลง่ายครับเมสซี่โอ้โหกด double touch ไม่ติด ผมกด double touch นะเมื่อกี้นะไม่ไม่ติดอ่ะมันเดินนิ่งเลยมันเดินใส่เขาเลยนะครับ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับ อยู่ที่เมสซี่มาที่ผีกาก้าครับ กาก้าจากไม้คุโบะคุโบะคึงแล้วคึงหลังเลยครับโอ้โหมันไปไม่ได้จริงครับมันแน่นมากนะ แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นี่ค่อนข้างแน่นนะตรงกลางนะครับถ้าเราบุกไม่ได้เราต้องออกข้างนะครับต้องโย แล้วโดนยกมาจังหวะนี้แคมเบลน่าจะไม่พลาดครับมงขึ้นหลังไปฮะ ทดหนึ่งนาทีครับแล้วก็หมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับผมโอ้โหครึ่งแรกก็ยังดีนะครับที่ตามตีตื้นขึ้นมาได้นะครับอย่างน้อยก็สกอร์ไม่ห่างมากนะครับ ก็ลูกเดียวนะครับจะตามตีเสมอได้นะฮะ ก็ต้องใจเย็นนะครับก็รูปเกมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับก็แค่พลาดเรื่องกองหลังที่ไม่ทันตอเลสนะครับโดนตอเลสตัดหลังไปสองลูกนะครับโหต้องบอกว่าพลาดจริงๆครับ ก็แผนนี้นะฮะก็ถ้าใครมีลองเล่นดูนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็น defensive นะครับถ้า offensive มันจะมันจะบุกมันก็จริงนะครับแต่เกมรับมันก็ค่อนข้างหลวมมากๆเลยนะครับ มาครับมาต่อกัน เฟอร์นันโด ตอเรสครับเริ่มเคลียร์ของเขาจากซ้ายซ้ายไปขวานะครับ นึกว่าพูดผิดนะครับผมก็เลยกระตุกนิดนึงคนชอบแซวว่าพูดผิดตลอดเลยนะครับ มันพูดผิดจริงๆนะผมผมบางทีผมก็ไม่รู้ผมพูดผิดพูดถูกนะครับ ภาคภาคแล้วไม่ได้ไม่ได้ฟังของตัวเองก็พูดผิดพูดถูก กาก้าครับจ่ายเข้ากลางมาลิโอเนลเมสซี่ เมสซี่โอ้โหยังได้อยู่ครับคุโบ คาร์ลอสจ่ายมาโรนัลโดเข้ากลางมาสวยครับผีกาก้ากาก้าล็อกมาสวยแล้วโอ้โหยังไม่ได้แล้วครับนึกว่ายังได้อยู่ครับแต่ไม่ได้ฮะ วันนี้หวดออกมาครับโยนยาวขึ้นมาให้แรดฟอร์ดครับแต่ว่าไม่ผ่านมาดินี่อีกเช่นเคยครับ เป็นไงมาดินี่ผมคิดว่าค่อนข้างยืนตำแหน่งดีเลยนะครับแต่ไอ้ลูกที่โดนตอเลสตัดหลังไปก็อาจจะเกิดจากความผิดพลาดนะครับผม fake shot มาครับตอเลสไปเองครับคึงจ่ายมาคูโบคูโบพลิก บังไม่ได้ครับ วีเอล่าครับ จ่ายมาให้ที่เฟอร์นโดตอเลสเอ้ยไม่ใช่ครับโรนัลโดครับขออภัยด้วยโรนัลโดเข้าเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกนิดนึงครับ หักเข้าขวาอย่างสวยครับยิงติดบล็อกเฉยฮะ เลโอเนลเมสซี่ครับเปิดโค้งๆเข้ามาให้เวียร่าแล้วโอ้โห ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับแต่ว่าบอลยังโดนเท้าของเฟอร์นโดตอเรสครับยังได้อยู่โรเบโตคาร์ลอสให้มาตอเรสอีกครั้งหนึ่งครับ ไปไม่ได้ฮะเข้ากลางไปที่โรนัลโด คืนมาให้โรเบโตคาร์ลอสแล้วโรเบโตคาร์ลอสเปิดโค้งๆโอ้โหคูโบรออยู่ตรงนั้นครับแต่ว่าประตูเขาทุบออกมาก่อนครับ น่าจะเป็นโอลิเวอร์คาร์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ มาจากมาครับเฟอร์นันโดตอเรสไม่ทันครับเหมือนตัดหลังไปนิดนึง ผีกาก้าครับ นี่นะครับไปไม่ได้คืนครับไปไม่ได้คืนฝากตรงกลางตรงกลางเรามีสองตัวบ้านเล่นง่ายมากครับ ออกมาให้กับคูโบะครับ ตอเรสพลิกมาสวยครับแล้วโอ้โหโดน double team ครับ <coughs> ยกมาจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าหลุดไปแล้วครับแต่ว่าเบคเคนเออร์ยังไอ้ไม่ใช่ครับแคมเบลนะครับผมขอไปจริงๆ ผิดอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ <laughs> โอ้ยผิดเป็นครูนะครับถ้าไปถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบว่าผิดเป็นครูป่านนี้ผมคงเป็นผอนะน่าจะเป็นผู้อำนวยการไปแล้วนะครับผิดตลอดเลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับเป็น เอ่อลูมินิกี้นะครับลูมกิกี้ลูมินิเก้นะครับผมแล้วก็เอา แรดฟอร์ดนะครับลงมาเป็นปีกนะจะเล่นเป็นหน้าต่ำเป็น เอส เอส นะครับผมเพื่อที่จะช่วยลูมินิเก้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะแก้เกมได้ผลหรือเปล่านะครับ เข้ากลางมาครับวิล่า จ่ายเข้ากลางนี่ผมพยายามเข้ากลางนะพอไปพอไปกลางก็ฝากกลางตลอดนะครับถ้าไปไม่ได้ก็คืนไปที่ เอ เอ็ม เอฟ นะครับฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ โดนตัดบอลไปได้ครับเหลือเวลาอีกสิบสามนาทีครับกับสกอร์อีกหนึ่งลูกที่ต้องแต้มตามตีเสมอนะครับแต้ม <laughs> ตามตีเสมอครับมา ปลุกความฮึกเหิมนะครับผมจ่ายมาวันทูกับคูโบครับแล้วคูโบลากขึ้นมาหลุดจังหวะนี้จ่ายสวยให้กับ ลูเมนิก้าเรียบร้อยเฮ้ยเอาว่ะ เป็นสองประตูต่อสองครับลูเมนิเก้ตามตีเสมอได้ครับโอ้โหจังหวะจ่ายของคูโบคือจ่ายตั้งด้วยนะครับแล้วลูเมนิเก้ยิงแบบไม่จับนะฮะ วอลเล่เข้าไปเลยครับ สองประตูต่อสองครับยังเหลือเวลาอีกแปดนาทีครับมีโอกาสได้ลุ้นขึ้นนำนะครับถ้าเราขึ้นนำได้เราจะมีโอกาสชนะสูงเลยนะครับ เจอราร์ดครับโรนัลโดเจอราร์ดเบิ้ลวันทูกันสองคนครับโรนัลโดเจอราร์ดให้มาที่เออร์วินเออร์วินยกมาให้กับโอ้โห เจ้าโรมาริโอครับแล้วโรมาริโอยังได้อยู่ไม่ได้ครับตั้งวันนี้ วีเอล่าครับลงมาช่วยได้นะวีเอล่าผมบอกแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปสุดอะไรขนาดนั้นเขาลงมาช่วยตลอดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยืนโซนได้ดีครับแล้วจังหวะนี้กาก้าครับตักมาให้กับแรดฟอร์ดเอาบอลลงสวยครับนิ่มนิ่มเลี้ยงกินแดนกินแดนแล้วปั่นนิ่มๆเรียบร้อย โคตรเอาเรื่องครับการแก้เกมของผมอุ้ย แรดฟอร์ดครับ นาทีสุดท้ายจริงๆครับนาทีบาปฮะ นาทีที่เก้าสิบเอ็ดนะทดสองนาทีนะเหลือนาทีเดียวคือหมดเวลานะครับ แต่ว่ายังมีเวลาให้เขาเล่นอยู่นะครับต้องตัดตัดบอลให้ได้สวยครับแล้วโอเคโอ้โห ชนะเฉยครับพี่ก็มาชนะได้ฮะโอ้โห ก็ต้องบอกนะครับว่าแผนนี้ค่อนข้างเล่นที่จะง่ายนะครับแต่ว่า แลกมาด้วยการบังคับกองหลังที่ต้อง ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องนิ่งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดตำแหน่งได้ง่ายนะครับ ก็เป็นทอร์เรสนะครับที่ได้ Man of the Match นะครับผมผมยังติดใจแรดฟอร์ดนะครับลูกลูกชายลูกยิงนำนำทีมชนะนะครับคือแบบโอ้โห สุดนะครับโอ้โหฝั่งเขาก็ค่อนข้างโหดนะไอ้นักเตะเขาก็สุดทุกตัวเลยนะครับแล้วเขาก็เล่นครึ่งแรกมาผมนึกว่าผมโดนแล้วผมว่าผมเจอของจริงแล้วนะครับไปเอามาดูที่ไฮไลท์ replay กันบ้างเลยครับโอ้โหจังหวะแรกเห็นไหมฮะ จ่ายมาคือหลุดแบบง่ายมากเลยครับจนผมแบบโอ้ยตั้งสติเล่นนะเพราะว่ากองหลังผมบังคับเบอร์มากดูดิ จ่ายตัดมาครับแล้วตอเลสวิ่งแซงกองหลังผมขึ้นมายิงอ่ะโอ้โห ง่ายเกินไปครับมันง่ายเกินไปใช่ไหมนะฮะที่ฉันยอม แล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นตอเลสอีกเช่นเคยนะครับที่ หลุดเดี่ยวมาแล้วก็ได้ดวลกับประตูแบบจ่อๆครับจังหวะนี้พีเตอร์เช็คก็ต้องบอกว่าโอ้โหกองหลังมันพลาดนะครับ มาดูจังหวะของเขาบ้างครับจังหวะนี้โอลิเวอร์คานจ่ายพลาดมาติดที่โรนัลโดแล้ว เฟอร์นันโดตอเรสครับเป็นคน ลงโทษครับผมจ่ายพลาดก็เรียบร้อยครับรับบทลงโทษไปฮะ คริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้จ่ายเข้ามาโรนัลโดเลือกยิงครับโอ้โหยิงติดไปติดบล็อกของเบคเคนบอลเออร์ครับทำให้บอลมันเบาลงแล้วก็เปลี่ยนทิศทางออกไปครับวันนี้คุโบะจ่ายตั้งมาแล้วลูมินิเก้ครับโอ้โหซัดเต็มข้อลูกนี้ครับ ต้องบอกว่าคูโบะจ่ายสวยแล้วคนยิงสวยกว่าครับยิงแบบไม่ต้องจับครับถ้าจับแล้วมันจะแฮนนะ <laughs> อะไรวะแล้วแรดฟอร์ดลูกนี้ครับลูกชัยนี่ครับลูกชัยชนะของเราเลยครับผม ก็ตักมาจากผีกาก้าครับแล้วโอ้โหได้แปรนิ่มๆความสามารถส่วนตัวนะครับผมแปรแบบ นิ่มๆเข้าไปเลยครับ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ranking ก็ขึ้นมาสิบแต้มนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
It's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so